ไงทุกคนวันนี้เราอยากจะแบ่งปันเรื่องราวสนุกๆให้กับคุณ แล้วก็มุกตลกด้วยนะ หากคุณเครียดหรือเหงาอยู่แล้วก็ งั้นมา enjoy กับโชว์สนุกๆของเรากันดีกว่า ถ้าอยากรู้แล้วล่ะก็เชิญรับชมได้เลย จูลี่และคริสกำลังว่างๆอยู่จะไม่รู้จะทำอะไร แต่แล้วเรื่องก็เกิด Oops คริส นายทำอะไรลงไปเนี่ย ตอนนี้สมุดโน้ตของจูลี่เละไปหมดแล้ว นี่คริส นายทำอะไรอะฮะ แล้วยังมีหน้ามาหัวเราะชาวบ้านอยู่อีกเหรอ แย่แล้วดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะต้องมีคนโดนล้างแค้นแน่ๆในขณะที่คริสกำลังหลับปุ๋ยอยู่นั้น จูลี่ก็ได้โอกาสมาแก้แค้น เอาเลยสาวน้อยถึงตาเธอแล้ว เพียงแค่ใส่น้ำเข้าไปในลูกโป่ง เงียบๆนะ แล้วก็วางลูกโป่งไว้เลย คริส ฉันว่าวันนี้นายสวยแน่ๆ วางของเต็มไปหมดเลยอะแบบนี้ตื่นมาแล้วเจ็บตัวแง่ๆโอ้ไม่นะ นี่จูลี่เอาจริงดิ ขนาดเทน้ำมันเลยเหรอ พร้อมยัง งั้นทำลูกโป่งให้แตก ได้เวลาตื่นแล้วเจ้าคริส นี่แน่อรุณสวัสดิ์ไง เร็วเข้านายจะต้องผ่านด่านที่จูลี่ทำให้นายก่อนนะ อะไรกันล่ะคริส นี่มันตลกจะตายอะไม่คิดงั้นเหรอ ครั้งต่อไปถ้าทำอะไรผิดก็อย่าไปหัวเราะเยาะจูลี่อีกนะ ไม่งั้นได้โดนดีอีกแน่ Oops จูลี่ระวังนะ ตอนเช้าๆ ใครๆก็ปวดเข้าห้องน้ำแต่เคยไหมที่ชอบมีคนหาข้ออ้างมาขอเข้าก่อนน่ะหาอีกแล้วเหรอ <laughs> ดีจังได้นั่งเล่นมือถือในห้องน้ำแล้ว แต่ฉันนะสิสุดจะทนแล้วนะ ในที่สุด ก็ได้ว่างแล้วจ้า เฮ้ยกว่าจะออกมาได้ งั้นแบบนี้เราต้องสอนให้รู้จักเข้าห้องน้ำให้มันเร็วกว่านี้ซะบ้าง โอ้ใช้เสื้อฮู้ดเอาอันที่ไม่ใช้แล้วนะ แล้วเป่าลูกโป่งนี่เลย เยี่ยม จากนั้นนำเสื้อฮู้ดมาแล้วใส่ลูกโป่งเข้าไป รัดฮูดเอาไว้เพื่อให้ลูกโป่งอยู่กับที่ จากนั้นก็เป็นรูปหน้าแล้วก็ตัดออก ใส่ภาพเข้าไปในฮูดแล้วติดเทปใสเข้าไป จากนั้นก็ติดแล้วซ่อนตัวสยองนี้ไว้ในชักโครก แล้วติดเทปเข้ากับฝาที่รองนั่ง <laughs> อยากจะเห็นหน้ายายจูลี่จังว่าจะเป็นยังไง ทีนี้ห้องน้ำก็ว่างอีกนานสมใจอยากแล้วนะคริส ว้าว เอมมี่ตั้งใจออกกำลังกายเชียวนะไม่เหมือนวาวที่กำลังสนุกไปกับขนมขบเคี้ยวอะ นี่ทั้งสองคนต่างกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เอมมี่จะชอบออกกำลังกาย ส่วนวาวเธอก็ชอบกินขนมทีละชิ้นทีละชิ้นจนกว่าจะได้ริมรสรสเผ็ดจัดจ้าน โอ้ยแผดน้ำน้ำน้ำอยู่ไหนเนี่ย ค่อยยังชั่วหน่อย และเอมมี่ก็มีเซอร์ไพรส์ให้วาวเฮ้ยออกกำลังกายเหนื่อยๆเสียนี่มันร้อนมากๆเหงื่อก็แตกเต็มตัวไปหมดเลยอะดูสิวาวฉันน่ะเหงื่อเยอะมากฮะนี่หรือว่าน้ำที่ฉันดื่มไปจะเป็น <laughs> จะบ้าหรือไงฉันไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อยนะ ไงคริสทำอะไรอยู่หรอเล่นเน็ตเหรอโอ้นั่นเอมี่ ไงเอมี่ อ้าวเธอเป็นไรอะ หรือว่าเวลาจะหยุด ก็ไม่นี่หรือว่าฉันจะเป็นบ้าไปแล้ว ไม่ นี่เอมี่เธอได้ยินฉันหรือเปล่าอะเย้ยรู้แล้วนี่มันเรื่องอะไรนายจะ innocent จนไม่รู้ว่าเอมี่แกล้งนายเหรอเนี่ยทีนี้เสื้อผ้านายก็เปียกอีกแล้วเฮ้ยเอมี่แผนของเธอใช้ได้ผลเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนมะ อันไหนดีอันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่โอ เอ้ยหาไม่เจอเลย นี่นายเรื่องมากจังเลยอะแค่เปลี่ยนเสื้อผ้าเองนะ ในระหว่างที่คริสกำลังหาเสื้อผ้าใส่เอมี่ก็คิดอะไรออก
Nice.
เอมี่นำกางเกงชั้นในของคริสมาแล้วก็พับครึ่ง แล้วก็ตัดครึ่งวงกลม ทาดา อ้าว sport bra พร้อมแล้ว นี่คริสนายใส่แล้วประหลาดมาก แต่เอมมี่เธอใส่แล้วดูดีฝุดๆระวังโดนขโมยชั้นในนะคริส ว้าววันนี้ทำอะไรกินเหรอน่าอร่อยนะ ส่วนเอมมี่อย่าลืมล้างจานนะเธอเฮ้ยร้อนร้อนเอมมี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เธอวางแผนอะไรอยู่หรอ เอมมี่นำลิปสติกมา แล้วทามือของเธอให้เป็นสีแดง ตอนนี้มันดูเหมือน lobster เลยแฮะ นี่วาวช่วยเปิดก๊อกน้ำให้หน่อยสิอ๋อได้ โอ้ยร้อนอะมือฉันโดนน้ำร้อนลวกไปหมดแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรหรอกวาวเอมี่แกล้งเล่นเฉยๆมันก็แค่ลิปสติกเองเฮ้ยเธอนี่เล่นไม่เข้าเรื่องจริงๆเลยฉันไม่ให้กินอาหารที่ฉันทำแล้วแกล้งกันแบบนี้ได้ไงอะ หืมกินซีเรียลอีกแล้วเหรอ อ๋อ คิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะ ทีนี้เธอจะต้องร้องดังกว่าตอนที่แกล้งฉันแน่ๆแล้วทีนี้ให้นำไส้กรอกมาหั่นให้มีขนาดเท่ากับนิ้วมือของเรา จากนั้นก็นำซอสมะเขือเทศมาแล้วเทใส่ลงไปบนไส้กรอก จากนั้นก็เอามือของเราหุบนิ้วเข้าแล้วเทซอสลงไปอีก มาดู reaction ของเอมมี่กันฮะนิ้วฉันขาด เอมมี่นิ้วฉันตกลงไปในซีเรียลของเธอ เหรอนี่ฉันกินอะไรไม่ลงไปอีกนานเลยอะ นาตาลีตัดสินใจที่จะอยู่บ้านแบบว่างๆนั่งกินขนมแล้วก็ดู YouTube แบบเนี้ยไม่อ้วนเอาเหรอนาตาลี ฮะนี่เธอไม่ใช่ไอติมนะที่จะราดด้วยวิปครีมเยอะขนาดเนี้ย อ้าวไงเอมมี่ แหมเธอนี่ออกกำลังกายรักษาหุ่นให้ดูดีอยู่เสมอจริงๆเลยนะไม่เหมือนยายนาตาลีที่เอาแต่กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ถ่ายเซลฟี่ดีกว่า ถ่ายไปเลย10ช็อตกันพลาดแต่ก็ รูปแบบนี้ไม่เคยพลาดอยู่แล้ว <laughs> ส่งให้แจ็ค ผู้ชายที่ฉันคุยด้วยเขาชวนฉันไปเดทเฮ้ยฉันก็อยากถ่ายเซลฟี่ดูดีแบบนั้นบ้างอะ ไหนดูมือถือเธอซิว่ามีอะไร ว่างเปล่าสุดๆนี่เธอต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะออกกำลังกายมะ ก็ดี แต่ว่ามันเหนื่อย หรือว่าจะเป็นกรรไกรนาตาลีเธอจะบ้าเหรอเอาไปไกลๆเลยนะที่คลึงแป้งมะเขาเอาไว้ใช้กับแป้งอย่าไม่ใช่หน้าท้องของเธอ อ๋อรู้แล้วว่าเราต้องทำยังไง แค่นำ contour แบบแท่งมาแล้วก็วาดเส้นแนวตั้ง3เส้นลงบนหน้าท้องแล้วก็เส้นแนวนอน6เส้นทีนี้ดูออกยังก็ซิกแพคไงเกลี่ยให้เนียนๆด้วยแปรงแต่งหน้า โอ้ยนาตาลีเธอดูดีมากถ่ายเซลฟี่เลยว้าวได้คู่เดทมาเร็วจังไปเดทกับแซม <laughs> สวัสดียามบ่ายที่แสนชิลๆโอ้เธอทำสวนอยู่เหรอว้าวไม่คิดเลยนะว่าเธอจะชอบด้านนี้ด้วยนะว้าว แหมสวยจังเลยนะ ทีนี้ไปล้างหน้าล้างตาได้แล้วนะวาว ในขณะที่วาวไม่อยู่อาร์ชี่ก็มายืนแปลกๆอยู่ตรงหน้าดอกไม้ของเธอ อาร์ชี่เอาจริงดิ ว้าวว้าวว้าวเธอใจเย็นๆก่อนนะ ก็อาร์ชี่นะแค่ รดน้ำต้นไม้ให้เธอยังไงล่ะ และนี่คือคนที่กินของไม่มีประโยชน์เพราะมาร์กน่ะไม่รู้จักความพอดีแถมยังกินเลอะหกเต็มห้องไปหมดเลยแย่หน่อยนะวาวที่เธอต้องเป็นเวรทำความสะอาดในวันนี้ มาร์กนี่นายทำอะไรทำไมรกแบบนี้ นี่นายอยู่คนเดียวทำไมบ้านถึงรกขนาดนี้ได้อะฮะ ยิ่งทำความสะอาดก็ยิ่งรกขึ้นรกขึ้น หาเชือกทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะ น่าสนใจดีนี่นา นี่มาร์คขอกอดหน่อยสิคิดถึงอะ และในระหว่างที่กอดเพื่อนรักมาร์คอยู่นั้น ก็ใช้กรรไกรตัดชั้นในของมาร์คให้เป็นรูแล้วสอดเชือกข้างในแล้วมัดให้เป็นปม แค่โยนไปให้ห่างสายตา แค่ทำเป็นว่าทำความสะอาดบ้านอยู่ไม่มีอะไรน่าสงสัยสักนิด แล้วทีนี้ก็ดึงเชือกแล้วไปซ่อน พอเลือกที่ได้แล้วก็ดึงเชือก แขวนมาให้ลอยขึ้นแล้วก็มัดเอาไว้แบบนั้น ทีนี้ก็ทำงานบ้านต่อได้ แค่นี้เจ้าตัวทำรกก็ไม่สามารถทำลายความเป็นระเบียบของเราได้อีกแล้ว จำไว้นะจ๊ะอย่าทำรกอีกนะมาร์ค ได้เวลาบอกลากันซะแล้วหวังว่าคุณจะอยู่บ้านและไม่มีอะไรทำแบบไม่เบื่อนะแต่ถ้าเบื่อทำไมไม่ลองดู episode ต่อไปของเราแก้เหงาที่บ้านกันล่ะ คุณจะได้มีความสุขแล้วก็เสียงฮาอย่าคิดว่าบ้าถ้าหัวเราะคนเดียวแต่ยังไงซะหวังว่าคุณจะชอบละครสนุกๆของเรานะ หากคุณชอบอย่าลืมคอมเมนต์ล่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วเจอกันเร็วๆนี้นะ